ไม่เชื่อใช่ไหมว่าสาเหตุแรกธรรมชาติมันสร้างอะไรได้ เราไปในป่าสมมติอามีนเข้าไปในป่าอามีนอาจจะเข้าไปหาเห็ดแล้วแต่ไปเดินเล่นอามีนก็ไปเจอแก้วน้ำโบราณที่ทำมาจากดินเผา รูปลักษณ์นี้เลยนะถ้าผมถามอามีนว่าสาเหตุอะไรที่สร้างแก้วน้ำดินเผาโบราณนี้ได้พลังทางธรรมชาติสายลมแสงแดดดินฟ้าอากาศเป็นแรงธรรมชาติต่างๆสร้างแก้วนี้กับ2สิ่งมีชีวิตอื่นเป็นงูเป็นแมลงวันเป็นสัตว์ป่ากับตัวเลือกที่3มนุษย์ที่มีสติปัญญา3ช้อยเนี้ยอะไรเป็นไปได้มากกว่าถ้าเราใช้เกณฑ์แบบพิสูจน์แบบประจักษ์เชิงประจักษ์เห็นได้อะไรได้เนี่ยจากประสบการณ์ของเราเราไม่เคยเห็นเลยนะว่าธรรมชาติสามารถออกแบบอะไรอย่างนี้ได้ถูกไหมเราไม่เคยเห็นต่อหน้าว่าลมพายุพัดมาแล้วอยู่ดีแบบลมพัดอะไรเป็นรู้แหละล้านปีโกยดินแล้วพอพายุสงบปุ๊บเป็นแก้วหล่นลงมาเราไม่เคยใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเราเคยเนี่ยมันจะเข้าขั้นเวทมนต์นะไม่เชื่อใช่ไหมว่าสาเหตุแรกธรรมชาติมาสร้างอะไรได้อันที่สองก็คือสิงสาราสัตว์จากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นน่ะสัตว์มันไม่ได้มีความสามารถในการจะมาปั้นรูปภาชนะอะไรอย่างนี้ได้ถูกไหมเพราะหนึ่งภาชนะมันมีจุดประสงค์อ่ะหนึ่งมันมีเป้าหมายในการเฮ้ยมันมีขอบไว้ใส่น้ำชัดเจนอ่ะสองมันมีหูจับ เฮ้ยแสดงว่ามันออกแบบมาให้มือจับดิแสดงว่ามันก็ make sense ว่าจากประสบการณ์เชิงประจักษ์ของเราอ่ะเราไม่เคยเห็นสัตว์โลกอื่นๆอ่ะมีความสามารถในการสร้างอะไรที่มีจุดหมายแบบนี้เลยถูกไหมดังนั้นอามีนก็เลยตอบผมแบบไม่ลังเลไงว่าเฮ้ยต้องเป็นมนุษย์แหละเพราะอะไรเพราะอามีนรู้ว่าแก้วที่มีการดีไซน์อย่างเงี้ยมันมีแค่มนุษย์อ่ะที่ทำกันขึ้นมาได้ถูกไหมอามีนก็เลยตอบว่า เฮ้ยแก้วต้องมีผู้สร้าง ถูกไหมครับแม้เราไม่เคยเห็นผู้สร้างหรือรู้จักว่าผู้สร้างเป็นใครเราก็สามารถตอบได้ 100% ว่าแก้วใบเนี้ยคำอธิบายที่ดีที่สุดอ่ะก็คือจะต้องมีผู้สร้างอย่างที่ไม่ต้องสงสัยเลยถูกไหมอ่ะทีนี้เราได้คำตอบแล้วแก้วนี้มีผู้สร้างใช่ไหมทีนี้ผมถามว่าแก้วเนี้ยกับสิ่งมีชีวิตหรือจักรวาลอะไรซับซ้อนกว่าจักรวาลใช่ไหมยิ่งใหญ่กว่าโอ้แบบพลังงานอะไรมหาศาลเลยใช่ไหมแล้วมนุษย์อย่างเราเนี่ยก็โอ้มีความซับซ้อนเป็นสิ่งมีชีวิตพูดได้อะไรได้ใช่ไหมสื่อสารกันได้ ซับซ้อนกว่าแก้วถูกปะ ดังนั้นแก้วเนี่ย แก้วดินเผาที่ไปเจอในป่าเนี่ยอามีนยังบอกว่าจำเป็นจะต้องมีผู้สร้างที่มีสติปัญญาแต่สิ่งมีชีวิตกับจักรวาลที่มันซับซ้อนกว่าแก้วอ่ะมันจะเกิดเองได้ไง ถูกปะ ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่าจักรวาลและชีวิตที่ซับซ้อนกว่าแก้วมากเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องมีอะไร มีผู้สร้าง แม้เรายังไม่เคยเห็นผู้สร้างถูกไหมคือตรรกะเดียวกันกับที่เราไม่เคยเห็นคนสร้างแก้ว แต่เราบอกได้ว่าแก้วมีผู้สร้างเหมือนกันจักรวาลกับชีวิตอ่ะเรายังไม่เคยเห็นพระเจ้าหรอก แต่เรารู้ว่าต้องมีถูกป่ะประเด็นคือมีหรือไม่มีและเรารู้ว่ามี จากสิ่งที่เป็นหลักฐานบ่งชี้ถูกไหมโอเคทีนี้เราได้คำตอบแล้ว